คงไม่มีใครว่าอะไรนะครับ ถ้าผมจะพาเจ้าสาวของผมมานั่งร่วมโต๊ะด้วย สีหน้าที่เคยแจ่มใสอยู่เป็นนิจบัดนี้จริงจัง มีเพียงประกายตาเท่านั้นที่แสดงชัดว่าเขาพูดจริง
จากชีวิตคนธรรมดาที่มันโดดเดี่ยว
หมายความว่าอย่างไง ที่ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นเจ้าสาวของแกฮะ เจ้าสัวเจียงถามเสียงดังลั่นห้องอาหาร
รอบกายมีเพียงฉัน
หญิงวัยกลางคนผู้หนึ่งหันมองหน้าหญิงสาวผู้อ่อนวัยกว่าด้วยแววตาฉงน
คนเดียวไม่เหลือใคร ทุกค่ำคืนฉันเหน็บ
หญิงสาวผู้คงเป็นแขกมองหน้าชายวัยประมาณห้าสิบอีกคนเลิกลาก
หนาว ปวดร้าวไปทั้งใจ
ชายหนุ่มคุ้นตามองหน้าหญิงวัยกลางคนสลับกับดวงห้น้าของประกายแพรเอง
โลกนี ช่างเดียวดายเหลือเกิ
ก่อนหญิงวัยกลางคนผู้นั่งถัดจากเจ้าสัวเจียงจะเป็นลมล้มพับไป
น จนวันหนึ่งเธอเดินเข้ามา
ก่อนที่ความโกลาหลจะอุบัติขึ้นภายในห้องอาหาร อารี
แรกสบ
ไปหายาดมยาลมมาเร็ว
ตาก็รู้ว่าเธอคือคนที่ฟ้าส่งมา
หญิงวัยกลางคนผู้หนึ่งหน้าตาท่าทางใจดี แต่งกายเรียบๆ
ให้
ลุกขึ้นเรียกหายาดมยาลมให้วุ่นวาย
หัวใจที่เคยมืดมน
ตาย
ไร้แสงใด
คุณพี่เป็นลมคุณพี่ขา คุณพี่
กลับสว่างสดใส
สถานการณ์เริ่มจะงุนงง
เพราะเธอผู้เดี
ตึงเครียดเข้าไปอีก
ยว
เพียงแค่หญิงวัยกลางคนอีกคนแวดแหวขึ้น
เธอคือแสงนำทางให้ใจฉัน
หมายความว่ายังไงเนี่ยเจ้าสัว
ปัดเป่าความมืดมน
ชายวัยห้าสิบต้นๆอีกคนประคองหญิงสาวคนหนึ่ง
ให้
หน้าตาซีดเซียวเอาไว้ในอ้อมแขน มองหน้าเจ้าสัวเจียงสลับกับดวงหน้าของพิสุทธิ์ศักดิ์ด้วยดวงตาวาวโรจน์
ไปทุกลมหายใจ
ก่อนชายหนุ่มคุ้นตาคนนั้นจะลุกขึ้นมาแก้สถานการณ์
โอบกอดเธอไว้
ด้วยการเชิญเจ้าสัวเจียงและแขกของเขาเดินผ่านหล่อนไป
ตราบนานเท่านา น อยากให้เธอรู้ ไว้ ว่าชีวิตที่เคยอ้างว้างกลับมีความหมายเพราะเธอคนเดียว